ช่วงนี้เราไปดูราคาทองคำกันนะครับวันนี้ก็อย่างที่ทราบถูกกดดันจากเรื่องของฮิลลารีเรื่องเลือกตั้งสหรัฐนั่นแหละครับ
ค่ะ
ไปที่คุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International จำกัดครับสวัสดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนงวดีและคุณสุทธิพันธ์ค่ะ
ค่ะค่ะแนวโน้ม
ครับ
สัปดาห์นี้
ทองจะเป็นยังไงค่ะเชิญค่ะ
ครับ
ค่ะเชื่อว่าน่าจะผันผวนค่อนข้างเยอะนะคะถึงนางฮิลลารีจะมีข่าวดีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็เช้ากดดันทองคำให้ย่อลงมาอยู่มาทำ low อยู่ที่ 1,288 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ก็สังเกตได้ว่าทองคำก็ยังสามารถขยับขึ้นมาได้อีกเพราะฉะนั้นเองคงต้องลุ้นนะคะว่า final แล้วจริงๆเนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะในการเลือกตั้งเพราะฉะนั้น พรุ่งนี้เนี่ยจะมีการเริ่มต้นหยอดบัตรตอนประมาณสักเช้านะคะและอาจจะจบลงรู้ผลจริงๆก็คือวันที่9เพราะฉะนั้นเองก็ของเรากว่าจะรู้จริงๆ9กลางคืนคงจะ
ครับ
final แต่ในระหว่างทางเนี่ยดิฉันคิดถึงอารมณ์ตอนBrexit ได้เลย
เบสิตนะ
คือลุ้นกันนาทีต่อนาทีเหมือนว่าถ้ารัฐไหนใครชนะตัวทองคำก็น่าจะมีการแกว่งเพราะฉะนั้นเนี่ยนักวิเคราะห์ประเมินไว้ความกว้างของการแกว่งเนี่ยน่าจะอยู่ถึง 1,250 จนไปถึง 1,400 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
โอ้โหขนาด
เขาประเมินไว้ถึงขนาด
กว้างมากเลยนะคะ
มากเลยค่ะเพราะว่า
ค่ะอืมค่ะ
ทั้งคู่เนี่ยถ้าไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยก็ส่งผลต่อตลาดทุนแล้วก็เศรษฐกิจทั่วโลกอย่างค่อนข้างสูงเพราะว่าประเทศ Southeast Asia ส่วนใหญ่อย่างบ้านเราก็ยังอิง US ดอลลาร์เป็นหลักอยู่เพราะฉะนั้นการแข็งค่าอ่อนค่าของ US ดอลลาร์เนี่ยก็จะมีผลกับ currency บ้านเราแล้วก็มีผลกับการลงทุนค่อนข้างมากเพราะว่าถ้า นางฮิลลารีได้ เขาก็ประเมินว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นเพราะฉะนั้น US ดอลลาร์จะแข็งทองคำก็ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็อาจจะน่าสนใจน้อยกว่า ตลาดทุนเพราะฉะนั้นเชื่อว่าตลาดทุนก็อาจจะมีการดีดขึ้นเพราะฉะนั้น 3-4 ตลาดตลาดทุนตลาดทองตลาด currency ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือบ้านเรามันมีผลตรงข้ามกันเพราะฉะนั้น 3-4 ตลาดเนี้ยมันจะมีผลแล้วก็เชื่อว่าน่าจะค่อนข้างผันผวนเพราะฉะนั้นนักลงทุนซึ่ง เชื่อว่าตัวเองสามารถที่จะเข้ามาลงทุนได้โดยปริมาณที่สามารถรับความเสี่ยงได้ก็น่าจะลดพอร์ตใน ปริมาณที่ตัวเองน่าจะสามารถรับความเสี่ยงได้ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เองกับพรุ่งนี้เนี่ยจนถึงเย็นเนี่ยเชื่อว่าการแกว่งตัวของทองคำน่าจะอยู่ในกรอบแคบนิดนึง
ครับ
ประเมินไฮเดิมอยู่ที่ 1,308 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็แนวรับอยู่ที่ 1,288 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็น่าจะแกว่งตัวอยู่ในระดับนี้จนกว่าจะหลังเลือกตั้งแล้วก็จะเริ่มค่อยๆเห็นโพลอีกครั้งหนึ่ง ก็นักลงทุนคุณจะต้องดูค่ะ แล้วถ้านักลงทุนที่ประเมินได้ว่า สามารถรับความเสี่ยงได้ปริมาณเท่าไหน ถ้าดูแล้วมีความเป็นไปได้ที่ นายทรัมป์จะ มีโอกาสที่จะได้คะแนนเสียงที่ดีกว่า ก็อย่างที่บอกค่ะ มีโอกาสได้เห็น 1,400 เพราะนั้นจาก 1,300 ถ้าลองไปถึงตรงนั้นก็มีความ เป็นไปได้จะสามารถทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำแต่ก็ต้องมองค่ะว่า จะไปซีกไหนแต่ตัวเลขของสัปดาห์นี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานหรือตัวเลขอื่นๆนโยบายดอกเบี้ยของไทยตัวพวกนี้ถือว่ามีก็เป็นรองอะค่ะ
ครับ
คงจะต้องดูว่า
อือฮึ
ตัวเลขการเลือกตั้งประธานาธิบดีเป็นหลักและตัวไหนที่จะสำคัญสุดอะค่ะ
ครับ
อืม
เอ๊ะอย่างตัวเลขจ้างงานนอกภาคเกษตรของสัปดาห์ที่แล้วที่ประกาศออกมาแล้วก็มีการทบทวนตัวเลขในเดือน ตุลากันยายนสิงหาคมที่ปรับเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรตรงนั้นมีความหมายไหมครับคุณประวันครับ
ก็ตรงนี้เป็น indicator ตัวหนึ่งซึ่งทำให้เฟดเนี่ยเอาจะมาใช้ในการตั้งเป็นไปได้ว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือว่า
ครับ
อัตราดอกเบี้ย
ครับ
ค่ะ
แต่ออกมาขนาดนั้นแล้วคิดว่าเฟดจะขึ้นไหมฮะถ้าเห็นจากตัวเลขนั้น
คือถ้ามันอยู่ที่ใครจะขึ้นไงคะถ้านายทรัมป์เนี่ยขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ย
อืม ก็ไม่ขึ้น
ก็อาจจะเปลี่ยนนโยบายก็ได้เพราะว่า
อ๋อ
นโยบายทางด้านการเงินก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลแล้วก็นายทรัมป์เนี่ยไม่ค่อยชอบตามชาวบ้านเพราะฉะนั้น
ครับ อ๋อ
มีนโยบายของแกขึ้นมาใหม่ก็ได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยหลักๆเราเชื่อว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีน่าเป็นจุดที่ต้องโฟกัสมากที่สุดว่าดูว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีแล้วหลังจากนั้นค่อยดูกันอีกทีหนึ่งว่านโยบายการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจริงๆแล้วตามโพลเนี่ยมันเกิน
อืม
70% แล้วที่น่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่เราก็ต้องมองค่ะว่า
ครับ
เราอาจจะได้เห็นอะไรแปลกๆในอเมริกาก็ได้เพราะว่าประเทศอเมริกาเป็นประเทศที่ เสถียรมาค่อนข้างนานเขาอาจจะอยากเห็นความแปลกใหม่ก็ได้มีความเป็นไปได้ค่ะ
อืมค่ะแล้วช่วงใกล้เลือกตั้งสหรัฐแบบนี้ความเคลื่อนไหวของกองทุน SPDR เป็นยังไงคะคุณพวรรณ์คะ
ยังเป็นบวกอยู่นะคะ
ก็ยังเข้าซื้อ
เพราะว่าอย่างที่ดิฉันเคยกล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าไม่ว่านางฮิลลารีหรือทรัมป์เนี่ย ใครจะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสิ่งที่เราจะเห็นคือเห็นในระยะสั้นคือถ้านายทรัมป์เป็นเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เห็นไปจนถึง 1,400 ถ้านางฮิลลารีเป็นเนี่ยอาจจะมีโอกาสย่อกลับมาแต่ใดๆก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยwindow dressing ก่อนปิดตลาดมันจะย่อลงมาแล้ว ขึ้นปีใหม่ปีหน้าเขาก็ยังมองว่าเศรษฐกิจทั้งซีกอเมริกาแล้วก็ซีกยุโรปเนี่ยยังไม่ดีเท่าไหร่ทองคำก็ยังน่าจะสดใสอยู่เพราะฉะนั้นการประเมินการแกว่งตัวของทองคำในระยะใกล้นี้เป็นการประเมินระยะสั้นค่ะ
อืมค่ะ
ระยะยาวยังมองว่าทองคำก็ยังเป็นจุดที่น่าสนใจที่จะทยอยลงทุนได้ต่อไปเพราะว่าก็มองว่าโอกาสที่ทองคำจะกลับขึ้นไปยืนอยู่เหนือ 1,400 ยังมีค่อนข้างสูงสำหรับปีหน้า
ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะขอบคุณค่ะคุณพวรรณ์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีนะครับนะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ